อ่ะกลับมาต่อกันเลยนะครับ จาก part ที่แล้วที่ว่าผมไปทำเรื่องบ้าๆไว้นะครับ ก็คือพาคนแคระไปตายเรียบนะครับ จากสิบตัวเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะแก้ปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ยังไงนะครับ แล้วก็เอา wave ที่กำลังจะมานี่อีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะครับ ด้วยจำนวนคนแคระแค่นี้นะครับ ผมจะสามารถต่อสู้ได้หรือไม่นะครับ ไปรอชมกันเลยดีกว่าครับ กลับบ้าน กลับบ้าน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  โอ้ยผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ยคนแคระผม คนแคระผมเหลือแค่ตัวเดียว โอ้แล้วของร่วงแบบโอ้โห โอ้โหแล้วของร่วงแบบ แมงมุมเออเจอ monster ตัวใหม่นะครับ โอ้โหแล้วแบบสามสี่นาทีเกิดตัวหนึ่งโอ้โห comfort ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อ อุ้ยเดี๋ยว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 ตายเรียบเลยครับ ตายเรียบเลยฮะโอ้ยผมรู้สึกผิดนะเนี่ยผมผมเป็นบ้าหรือผมเป็นบ้าเนี่ยทำไมผมถึงทำร้ายพวกเขาอย่างนั้นนะฮะ อุ้ยตายเรียบเลยคุณผู้ชม ตายครับตาย ไม่เป็นไรนะพวกเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเราก็จะได้ อ่าคนแคระที่ อ่าอุ๊ยอะไร ช่างเขานะครับเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราก็จะได้คนแคระที่ random ค่า skill มานะครับหรืออาจจะไม่มี skill ติดตัวเลยก็ได้นะครับ <laughs> ก็เป็นการพูดพูดปลอบใจตัวเองนะครับรีบๆเกิดมาดิ โอ้ยทำไงล่ะครับเนี่ยเหลือคนแคระตัวเดียว <laughs> เหลือคนแคระตัวเดียว มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับแต่ผมก็ทำไปแล้วนะครับทำไปแล้ว มันก็เลือกไม่ได้นะครับ อืม พวกเขาก็ตายไปแล้วนะครับมาโศกมาเศร้ามาเสียใจตอนนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะฮะ ก็วิธีการเดียวก็คือเราต้องยอมรับความจริงนะครับ ยอมรับความจริงว่าแบบโคตรอภิมหาไอเทมของผมอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าเขาออกมาข้างนอกได้แล้วดีนะเขาเข้า warp ไม่เป็นนะครับถ้าเขาเข้า warp เป็นนี่เป็นเรื่องแน่นอน แต่ผมจะไปเอาไอเทมผมคืนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกสิบเจ็ดนาทีนะครับสิบเจ็ดนาที อู้เดี๋ยว คนแคระตัวหนึ่งใช้เวลาสิบประมาณสี่นาทีในการเกิดนะครับเพราะงั้นคนสมมติ คนแคระสิบตัวก็ใช้สี่สิบนาที ชิบหายแล้วครับ wave หน้าผมจะทำยังไงล่ะ wave ครั้งหน้าผมจะทำยังไงครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ รอดูก่อน อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ ตีไต้ไปก่อนคนนะฮะ เราดูก่อนว่าเอายังไงดี อีกหนึ่งนาทีนะครับ จะเกิดแล้ว โอ้โห โอ้ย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 เอาคราฟไป คราฟได้คราฟไป ของเจ้าตัวนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ เราไปดูของที่ร้านค้าดีกว่าไหม ร้านค้ามีอะไรขายมั่ง นี่นะครับ นี่คือของที่ร้านค้ามีขายนะฮะ ก็ถ้าเป็นวัตถุดิบก็คือมีเกือบหมดนะครับ วัตถุดิบเนี่ยนะ เนี่ยวัตถุดิบเรียบเจ๋งสุดคือนี่นะครับ เจ๋งสุดละ เจ๋งสุดละ แต่มันก็แร่นี่มันก็มีจำกัดนะครับ จำนวนจำกัดก็คือ เอ่อ เท่าที่ผมเล่นผ่านมารอบนึงเนี่ย คือขุดแร่มาหมดทั้งแมปก็ไม่สามารถทำชุดทองระดับ ทำชุดระดับสุดยอดให้ได้นะครับ ชุดระดับ ชุด ชุดระดับสุดยอด คือชุดนี้ฮะ เนี่ยฮะ ชุดเนี้ยฮะ เนี่ยครับ นี่คือชุดระดับสุดยอด ไม่สามารถทำใส่ได้ทุกคนนะครับ จะใส่ได้แค่บางคนเท่านั้นนะฮะ ซึ่งบางคนที่ว่านั้นยังไงมันก็ต้องได้ใส่นะครับ แล้วมันจะต้องไม่ตายนะ เพราะงั้นผมจะซื้อเลยหนึ่งอัน แล้วก็ใส่ให้กับไอ้หมอนี่ได้คุกนะครับ คุกไม่เหมาะสมแก่การได้ใส่ชุดระดับเจ๋งๆ มา เร็ว เร็ว ยี่สิบวิ อืม โอ้ย เศร้านะเนี่ย เศร้านะเนี่ย ผมพา <laughs> ผมพาคนแค่ยกขโยงไปตายทั้งขโยงเลยครับ ตอนต้องเรียกว่ายกขโยงไปตายจริงๆอ่ะ จริง ยินดีต้อนรับครับสมาชิกใหม่ของเรา นายจะได้ติดอาวุธ แล้วก็ติดไอเทม อุ้ย อ๋อ ต้องวิ่งไปเอาก่อน มา เสร็จแล้วก็วิ่งมาเอาของที่ร้านค้า ไม่เป็นไรครับ ปล่อย ปล่อยเขา ปล่อยเขา เขาต้องเก็บของตรงนี้ก่อน เพราะว่าเพื่อนเขาค้าไว้เพียบเลย อืม ก็ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์นะครับ ไม่ ไม่ ไอที่พูดว่าตอนนี้ก็คือจริงๆผมอัด อัด อัดคลิปเอาไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็แบบทยอยลงนะครับ ทยอยลง ทยอยปล่อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่ผมพูดถึงก็คงแบบผมก็คงลงไปแล้วแหละนะฮะ ก็คือเกม อ่า This War of Mine นะครับ เป็นเกมแนว ทู ดี นะครับ ทู ดี ที่แบบภาพเจ๋งพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวสงครามโลกนะฮะ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ ก็คือเป็นการใช้ชีวิตรอดในสงครามโลกนะฮะ ว่าเราเป็นคนธรรมดาเนี่ย เราจะต้องแบบหลบซ่อนไปปล้นไปขโมยไปฆ่าใครนะ เพื่อให้เรามีชีวิตรอดนะฮะ ก็เนื้อหาเกมนี้น่าเล่นพอใช้ได้เลย ผมไป ไปอ่านรีวงรีวิวนะครับ แล้วก็ไปดู อะไรมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ ยังไม่ได้ซื้อมาเลย ก็ไว้รอดูกันนะครับ ว่ามันจะสนุกแค่ไหน ผมก็จะรอเล่นดูด้วยว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเกมที่หดหู่นะครับ หดหู่แล้วแบบรันทดใจอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอรอผมเล่นดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะ เก็บปั๊บ เอาไปใส่ตู้ ไปไหนลุง เฮ้ยลุงลุงไม่ลงไปนะลุงไม่เอาไม่เอา ลุงจะลงไปให้เขาฆ่าเหรอครับ อ่า ได้ logger miner งั้นผมจะใส่ skill ต่อสู้ให้อีลุงนี่นะครับ อีลุงนี่ต้องต้องเป็น warrior ขั้นสุดยอดนะครับ แล้วก็ใส่เกราะขั้นเทพนะฮะ แล้วผมถอดรองเท้ากับหมวก อีลุงนี่ออกก่อน คือลุงคนนี้คนเดียวนะครับเขาจะไปบวกกับ บวกกับ สุดยอดแห่งความเจ๋งนะฮะ ซึ่งผมจะ select the warp นะครับ แล้วก็ control เขาด้วยตัวผมเองนะครับ เพราะงั้นเขาจะออกนอกบ้านได้นะ ไปเลย มา ว้ายูวะยูฮูโอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่ ไม่ สู้ดิ สู้ดิ สู้ดิครับ กลับบ้าน อ๋อ กลับบ้าน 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 ผมทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรครับเนี่ย โอ้ย part นี้ผมทำอะไรเนี่ย โอ้เลยอีกเก้านาทีเว็บจะมา โอ้ อีลุง ไปนอนเลย ไปนอนเลย โอ้ เอารู้สึกรู้สึกตัวนี้จะโหดเป็นพิเศษนะครับ โหดเป็นพิเศษ เออ คือจะให้เขาลอยๆออกมาเก็บของเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเลือดเขาน้อยเขาก็จะกลับบ้านได้เองนะ กลับบ้านดิครับลุง กลับบ้านลุง กลับบ้านลุง กลับบ้าน เออ แล้วก็ แล้วก็ไปนอน ไปนอน ไปนอนลุง ไปนอน ไปนอน โอ้โน อีกเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าความเร็วมันเร็วเกินไปทำให้ผมควบคุมไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชุดเกราะ ก็ให้เขาใส่ชุดเกราะกากๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรให้ใส่ อืม เกิดมาสามตัวละ อาวุธนี่ก็เอาอาวุธกากๆไปก่อน แล้วผมจะให้เขาทยอยไปเก็บของอ่ะ ทยอยแบบค่อยๆแอบแอบแอบลักแอบหลอยไปเก็บของทีละอันทีละอันนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้แผนนี้มันจะได้ผลขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้มันมีของเนี่ย เขาจะเดินมาเก็บเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เขาจะเดินมาเก็บเรื่อยๆเลย ตอนนี้คนแคระเรามีห้าตัวนะครับ คนแคระเรามีห้าตัว วิ่งหนีลุง วิ่งหนี วิ่งหนีลุง เออ เข้าบ้านไป เยี่ยม อ่า นี่แหละ สุดยอดนักรบ ฆ่ามัน อ่า แล้วก็มาเก็บของ มาเก็บของ ไม่ครับ ไปนอนดีครับ ไปนอนฮะ ทำไมเขาไม่นอนครับ ทำไมเขาไม่ยอมนอนครับ อืม ทำไมเขาไม่ยอมนอนเนี่ย คนแคระเรายังมีห้าตัวนะครับ ผมก็ต้องให้เขาทยอยเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ เร็วๆเลย คูณ คูณสองเลยมา คือมดรังนี้ยังตายไม่หมดเลยไงครับ อ๋อ เหลือตัวนึง เก็บของไหมครับ เก็บของไป เก็บของไป อีกสี่นาที <laughs> สี่นาทีห้าสิบวินะครับ เวฟจะมา กำลังจะเกิดอีกหนึ่งตัว คนแคระที่น่ารักกำลังจะเกิดมาแล้ว อืม เก็บของไม่หมด เยี่ยม ก็วาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็ ฆ่ามัน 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 เยี่ยม ฆ่ามัน อืม ฆ่ามัน เยี่ยม ระเบิดสิครับ โอเค แล้วเก็บของมา เก็บของมาไอ้หนู ห้าสิบวิ เก็บของ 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 เก็บมา สมองสมองเนี่ย เก็บมา เก็บมา อีกชุดนึง อีกชุดนึง ให้อีกคนนึง ให้อีกคนนึง อุโถเอ้ย โอเค แล้วก็ทุกคน อ่ะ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 เก็บของอ่ะ ทุกคนกลับบ้าน ทุกคนกลับบ้าน กลับบ้านนะครับ แล้วก็นอนซะ ทุกคนไปนอน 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 ไม่มีข้อยกเว้น ทุกคนต้องไปนอนนะครับ โอเค แล้วผมก็จะดู อ่า ไอเทมให้พวกคุณนะฮะ อันนี้คุณใส่ spear อยู่ไหมครับ โอเค เปลี่ยนครับ spear มัน damage น้อยเกินไปนะครับ อ่า สำหรับชุดนะฮะ ใส่รองเท้านะครับ แล้วก็เอาหมวกไปฮะ เท้าหมวกดาบนะครับ อืม เป็น warrior นี่ระดับสุดยอดจริง ชุดเกราะนะครับ รองเท้าแล้วก็หมวกนะฮะ แล้วก็ไอเทมนี่ก็เป็นกระบอง อ่า แล้วก็ใส่ขวาน อืม มันก็ไม่ใช่ของที่เจ๋งอะไรหรอกครับ แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรนะ คือคนแค่แค่หกตัวผมไม่แน่ใจว่าจะพอชนะหรือเปล่า แต่ผมว่าพออ่ะ ผมว่าพออ่ะ น่าจะใช้ได้แล้วแหละ นะครับ ทุกอันน่าจะได้ได้ใส่เนี่ย steel club ทุกคนนะครับ น่าน่าจะได้ใส่ครบทุกคน เพราะว่าคนมันมีน้อยอะเนาะ แล้วก็ อ่า ผมอาจจะ craft หมวก อาจจะ craft หมวกก็ได้ ซึ่งหมวกมี โอเค หมวกไม่ได้ใช้เชือกนะครับ เพราะงั้นผมจะ craft มาสิบอันเลย อุ้ย เกิน <laughs> เกินไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ฮะ พลังป้องกันของทหารสุดเจ๋งของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ นี่ฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะคราฟดาบนะครับ ดาบซึ่งใช้อันนี้ทำได้ห้าอันก็ห้าเลยครับ เอาให้หมดครับ เอาให้หมด โอเคมา ใครเลือดเต็มแล้วก็มาปงชึ่งนะครับ ปงชึ่ง ปงชึ่งก็คือมาคราฟของนั่นเองนะครับ ฆ่าแม่ง ใครว่างอยู่ไปฆ่าแม่งดิ อ่า นี่ก็ครับ ฟัน ฟัน แทง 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 ฟัน แทง ฟัน ฟัน โห ได้หนังมาเรียบร้อยครับ อ่า ครับ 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 เร็วเร็วเร็วครับ หนึ่งนาทีนะฮะ หนึ่งนาที โอเค ทันเกิดนะครับ แต่เราจะมีประชากรทั้งหมดแปดคน มีประชากรคนแคระทั้งหมดแปดคน ซึ่งก็ ครับ อาหารเพิ่ม ต้องใช้เนื้อปลา ต้องใช้เนื้อปลา ถ้างั้น เอ่อ ทำสลัดนะครับ ทำสลัด ทำสลัด อืม ทำสลัด โอเค ปั๊บ นะฮะ อ้าว ยังไม่กิน <laughs> ยังไม่กินอาหารกันเลยนี่หว่า ไอ้พวกนี้ อ่า ดาบครบแล้วนะครับ ดาบครบแล้ว เออ เดี๋ยวนะ ไอ้แมงขับเนี่ย damage ยี่สิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดาบเนี่ย damage ยี่สิบห้า โอ้ เจ๋ง ก็บางตัวจะได้ใส่ดาบนะครับ เดี๋ยวไป craft ก่อนสิ ไป craft ก่อนสิหนู ทำไมเขาถึงไม่ไป craft ครับ เขารออะไรฮะ เอาดาบนี่มันยังเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เหลือ craft อีกสองอันไม่ใช่เหรอ ไป craft ครับ ผมจะรอคนแคระเกิดนะครับ ก็คือรอ wave มาด้วยนั่นแหละ อ่า เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวชะลอความเร็วหน่อย อ่า wave เกิดด้านเดิมนะครับ ด้านเดิม กับดงกับดักก็ยังไม่ได้วางนะฮะ เดี๋ยวล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านก่อนเลย ไปครับดาบมาอีกอันนึง เร็ว มันมาแล้ว ครับให้เสร็จ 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 มาสร้างมัน ฆ่ามัน อู้ครับก็ไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนแค่เกิดมาแล้ว ผมจะ อ่า เล่นเกมแต่งตัวเขาหน่อย Warrior Warrior ต้องใส่ดาบ ไม่ใช่หรอกจริงๆใครใส่ดาบก็ได้นะครับ ใครใส่ดาบก็ได้ เอ่อ อาวุธก็เป็นนี่นะฮะ ที่ขุดนะครับ ขวานนะครับ แล้วก็ชุดนะฮะ รองเท้านะฮะ หมวก อ่า เสื้อ รองเท้า หมวก ก็ pickaxe axe แล้วก็กระบอง โอเค อืม คนนี้มีชุดเกราะระดับสุดยอดอยู่คนเดียวนะฮะ ฆ่ามันนะครับ ฆ่ามัน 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 ก็ฟันฟันไปครับ ฟันฟันไป อ่า บอสยังไม่มานะฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะมีสองทาง อ๋อ ทางเดียว โอเค ทำไมบอสมันไม่มาครับ มาไม่ ไอ้ monster มันน้อยแปลกๆครับ wave นี้ อ่า wave นี้มันน้อยแปลกๆนะครับ อ้าว ชโยสิ ชโย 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 เย่ เย่ เฮ้ย ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้จะถอนหายใจยังไงแล้ว เดี๋ยวนะ เรามี warrior จากการปั้นหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ warrior ธรรมชาติหนึ่งคนนะฮะ แล้วก็เออ archer archer นี่ archer ธรรมชาติ เห็นไหมครับ ถ้าเกิด คือไอ้ <laughs> คือมันตายไปก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าก่อนตายเนี่ยมันไม่มีตัวที่มันมี skill เป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ พอตายปุ๊บแหมได้ของเจ๋งมาทีเดียวเชียวแหละ นะจ้าหนูจ๋า เออผมจะ craft นั่งร้านเพิ่มนะฮะ มันมีอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านั่งร้านป่ะ หลังคาป้ายเสาหน้าต่างไร้ประโยชน์ครับนั่งร้านเนี่ยมีประโยชน์สุดละ มีประโยชน์ที่สุดละ ครับแม่งให้เต็มเลยครับ อืมเยี่ยม เดี๋ยวอันนี้เต็มนะอันนี้ก็เต็มนะครับ อันนี้เต็มอันนี้ก็เต็มแล้วก็เออ อืม เออนี่ฮะใส่ให้นักดาบ โอเค ก้อนหินมา ทรายมาเหล็กมานักดาบสิบคนนะเป็นนักธนู สองคนนะครับนั้นต้องคราฟอันนี้มาแปดอัน แปดเยี่ยม โอ้โหผ่านเลยโอเค เดี๋ยวมันมีดาบที่มันสุดยอดกว่าตรงนี้อีกปะอยู่ตรงไหน อยู่อีก ไกลอยู่เนี่ยโอ้นี่เดี๋ยวมีชุดแบบ steel นะครับ steel แต่ว่าก็ต้องผ่านอะไรมาอีกเยอะเลยนะครับอีกเยอะเลยกว่าจะได้นะฮะ อืมอะไรนะเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะ เออนี่ครับนี่คือ Wooden Tower นะครับก็คือเป็น tower มันก็จะยิงแบบปู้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 ยิงเป็นธนูนะครับ ยิงเป็นธนูใส่กับใส่ศัตรูที่อยู่ข้างล่างนะฮะ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ damage มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า เออมันดีตรงที่มันก็ช่วยเรายิงได้นะครับมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอะเนาะ อืมนี่เปลี่ยนเป็นธนูแล้วกันแล้วใครใช้กระบองอยู่ ใครใช้กระบองอยู่เอาดาบไป เออตะกี้ผม ซื้ออะไรมาวะ ผมคราฟอะไรมาครับตะกี้ผมลืม อ๋อนี่ไง เดี๋ยวสิ มีไอ้นี่ก็ต้องมีถุงมือดิครับผมลืมครับ ถุงมือมาให้นักธนูได้ยังไง เยโดไม่มีเชือกอ๋อแต่มีนี่อยู่ โอเคผมต้องมี ต้องมีถุงมือให้ให้กับนักธนูด้วยนี่ฮะหนังมา เชือกมาปั๊บสองอัน เยี่ยม นักธนูนะครับนักธนู นักธนูใส่อันนี้โอเคแล้วก็ เอ่อ skill archer เอาไม่มี ไม่เป็นไรนะฮะ นักดาบใส่นี้โอ้นี่เห็นไหมครับจากยี่สิบเก้านะครับ อันนี้จะสามารถบวก sword skill บวกไปเป็นสามสิบแปดเลยนะครับบวกมาเก้า เก้าสล็อตนะฮะแล้วนี้ล่ะ เออเอามันไม่มี skill warrior นะครับ นี่มี skill warrior นะครับใส่ปั๊บเข้าไปบวกมาแค่สี่นะครับคือมันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ใส่แล้วมันไม่ขึ้นว่ะ miner อ๋อมันต้องมี skill ด้วยหรือเปล่าครับมันคงต้องมี skill ด้วยใช่ไหม คงต้องมี skill ด้วยแหละ อืมก็มันไม่มี skill มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม <laughs> เสียงอ่อยๆทำไม เสียงอ่อยๆทำไมเนี่ยฮะ มิลเลอร์นี่ทำอะไรครับ มิลเลอร์นี่มีอาชีพทำอะไรฮะ ผมไม่รู้สิครับ ครับมาฟรีเลยครับ มาทำไมฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค ก็ part นี้ก็ขอ <laughs> ขอจบแค่ตรงนี้นะครับ จบตรงที่ผมพาพวกคนแคระไปตายนะครับ ผมก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอันมากนะครับ โศกเศร้าเสียใจเป็นอันมากที่พาพวกเขาไปตายอย่างไร้ค่านะครับ เหลือมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็ต้องสู้ wave โดยมีคนแค่แค่หกคนนะฮะ อืม ก็ครับ ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าใช่เนี่ยก็กดแชร์นะครับ ส่วนใครจะติดตามผมต่อแน่ๆเนี่ยก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์เล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ จะได้ทำคลิปสนุกๆออกมาอีกนะครับ เจ นะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ มีความสุขไปกับเกมที่เราเล่นนะฮะ ก็ part นี้ขอลากันแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ